สวัสดีค่ะกนกพรสังคาปีชา177นะคะสวสดเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีราวหลวงปู่ทวดรั้งที่25วันที่4ธันวาคม2568ค่ะ เป็นครั้งที่25ตรงกับวันที่4ธันวาคม2 5 6พรข้าพเจ้าขนมพรสังฆปีชาขอเป่งวาจาสัทยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจุยบูชาแต่องค์พระครปฏิเทหลาจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุน้นหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่เซลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรโดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัทยายของข้าพเจ้านี้ ออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอัอนควรแก่การสวดสัทยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสูงอัตราคันฉันโตกเทวตาสัตถมังมุนิราชัสสุนันตุสักขะามุกกทางสักเคกาเมจารูเปคีริสิคารัตเตจันตาลิเควิมานีทีเปละเทจัคคาเมตลุวะนาคาเนเคหวัตถุมิหิเคเตพุมมาจายันตุเทวชาลาทธราวิสเมยักขันทพันาคาติทันตาสันติกียังมุนิวารวัชนะสาทวมสุนันตุ ธรมมะสวนาคารวยยัมพัทันตาธรรมมะสวนาคารวยยัมพัทันตาธรรมมะสวนาคารวยยัมพัทันตาบทส่วนนมัสการสิทธิคาถานาถินาโมตัสสะปะกตุระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะปะกตุระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะปะกตุระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทส่วนสัจจกิริยาคาถานาถิเมสะดางอัญญพุทโธเมสะดางวะลังเอเตนะสัจจวะเชนะสวดทิเมโหนตุสัพพานาถิเมสะดางอัญญ ธรรมโมเมสารนังวาลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหูตุสัพพาธานาติเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังวาลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหูตุสัพพาธาบนสวนมหากาลุนิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากาลุนิมหากาลุนิโกนาโถอัถายะสัพพปานินางบุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหตุสัมภูปัตถวา มหาการุณิกนาโถหิตายะสัพพานินางปุเรโตวาปรมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตังบังเอเตนะสัจจาวเชนะมาโหนตุสัมภูปัตถวามหาการุณิกนาโถสุขายะสัพพานินางปุเรโตวาปรมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตังบังเอเตนะสัจจาวเชนะมาโหนตุสัมภูปัตถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามสุตังเอกลงสมยังสักเกสุงวิหารติกับปิรวัตุสมีมหาวเนมหาตาพิกุสังเขนสาธิงปัญจมาเตหิ พี่ขุศพี่ขุัเปยพี่ขุศเตหิพเพเหวะอาราันเตหิทาสหิเทลกทธาตูหิเทวตาเยควีนะสันนิปติตาโหนติภะควันตังทัสนาญาพี่ขุสังก็จะอัตโขจตุนนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตธาโโหสิอายังโคภะควาสัจเกสูงวิหารติ กปิดลวดถุสมีมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนาะสาตถิงปัจจมาเตหิพิกุสังเตหิสัเพเหวะวาลาหันเตหิแาสหิจโลกาธาตุหิเทว,วตาเยปนะุเยนนสันนิปติตาหุนติภะควันตงังทัสสนายะพิกุสังขจะยันนูนาไมายามปีเยนาภะควาเตนุปัสสังกมยามะอุปสังกมิมปปกมตวะภะคววโตสันติเกปัจเจกขาถาพาเสยาม,มาติอัตโขตา,ทาเทว,วตาเสยยะธาปิงาน นามะพระละวาปุริโสสัมมิีิตังวาะหังภาษาเลยยะภาษาที่ตังวาะห,างะาหัยยะะสหง,ะหงสัมมิธเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตราหิตา พระวตโตปุระตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระกวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสัมมโยปวัตนสมิงเทวกายาสมาคตาอคตัมหายมังธรรมาสมยังพระกิตาเยวะอัปปราชิตสังคันติอัตโคอัปปราเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิตตต พิกาโวสมาทาหังสูงจิตตาอัตโนอุชุกะมะกังสูสรารถีวะเนตานิคเหตวะอินทริยานิรักขันติปัตติตาติอัตโคอปปลาเทวตาภควาโตสันติเกอิกมังคาทาักอภาสิตเชตวาขีลงังเชตวาปร,ริคงังอินทขีลงังโอหัจ,จมเมชาเตจารติสุทธาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปปลาเทวตาภควาโตสันติเกอิกมังคาทักอภาสิเยเกจิพุทธังสระนางังคตาเสนาเตฆมิสันติ ปายะภูมิงหายะมนุษย์สังเทหังเทวากายังปริปุเรสันตีติอัตโกะควาพิกูอามันเตสิเยปุยเยนาพิขาเวทสัสสุโลกทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคต ตถาคตังทัศนายาพิข ah ุสังคจะเยปิเตพิกเวอะเฮสุอัติมัรมทานังอัหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเฮสุงเสยยะาปิมมยะห่างเอตาลิหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตมัรทานังอัหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยะาปิมายะหังเอตาลิหิอาจิคิสามีพิกเวเทวกายานัง นามามิกิตยิสามิพิกเวเทวกายานางนามามิเทศิสสามิพิกเวเทวกายานางนามามิตังสุนาทาสาทุกังมนาศิกโรทะาศิสสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิขูพระพโตปัญจันโสสุงพระควาเอตตะ,ะโวจอสีโลกะมนุษกสามิยะถะภูมาตทธสิตายเยสิตายิริคัมพลงังปะหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวัสลีนาะ โลมหังสาพิสัมพุโนอโอทาธรมนาสาสุทธาวิปัสสนมนาวิราพิญโยปัจจสเตย์ยะตวาวเนกาปิละวัทเวตโตอามมนตยิสัทธาสาวเกศาสเนลาเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาทะพิกโวเตจะอัตภะมะกเกลุงสุทธาวุฒิทัสสะสานังเตสัมปาตุระหุงยานังอมนุสสานัทสานังอัปเปเกสตัมมาตะขงสหัสสังนัทสัตตลิง สัตตังเอเกสหัสสานางอมนุษสานัมัทสูงอบเปเกนันธรรมัตภขุงที่ศาสภาพุตตอหุงตัดจะสพ,พังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักคุมาตโตอามานตยิสัทธาสาวะเกสาสเนลเตทเทว,วกายาพิกันตาเตวิชานาทาพิกโวดโวหังกิตยิสามิขิลาหิอนุปุปโสสัตสตสหัสาวะยาาักขภูมากาปิละวัธิวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยักสันสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนะสมิติว่านางชาสหัสสาเห็นมาวตายาขานานันแต่ว่านี่นยอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยักสังสิโนโมทามานะอภิกาโมภิกขุนาสมิติว่านางสาตาคิลาติสหัสสายะขานานันตว่านี่นอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยักสันสิโนโมทามานาอภิกาโมภิกขุนาสมิติว่านาง เจเตโสลัสสหัสายะขานานันตะวันนีโนอิทิมัโตชุติมันโตวนาวันโตยะสันสีโนโมทามนาอภิกามูพิกุนาสมิตติงวานัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานาตวัฒนิโนอิทิมนโตชุติมตโตวันนาวันโตยัสันสีนโมทัมาณะพิการมุงพิโนาสมิติงว่านางกุมพิโลราชาค่ฮิโกเวปุรัสสนิเวสานังพิโยนางสัตตสหัสสังยักขานางปยิลูกปาสติกุมพิโรราชาค่ฮิโกโสปาคัสมิติงว่านางปุริมาจัตที่สั่งราชาทัตตะลโถปัสสติคันทพานังอธิปติมหาราชายัสันสีโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทนามามาภะละอิทิมนโตชุติมนโตวันนาวันโตยักสันสีนโมทัมานา อภิการมุพิกุณาสมิติงวงานางทัาขินนัจจที่สั่งราชาวิรุฬหโหตัดประสาสติกุมพันธทานัางอธิปติมหาราชายะสังสิโสกุตตาปีตัสสะพะห่โวอินทานามามหาพรลาติทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,านาวานันโตยะสังสิโนโมทามานะอาอภิการมุพิกุณาสมิติงวงานางปัจฉิม,มัจจที่สั่งราชาวิรูปโค ภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทานามามหาภะาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขุณาสมิติว่านางอุตตรจัตที่สั่งราชากุเอโลตัสสาษาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอินทานามามหาภะาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขุนาสมิติว่านางปุริมาที่สั่งทัตตะรัตโถทักขีเนนะ วิรุฬหักโกปัฉิมมนะวิรูปโคกุเวโลอุตรังที่สังจันตาโตจันตาโลเตมหาราชาสสมันตาสตุโลที่สาธธรรมละมานะอาท่าสูงวะเนกาปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาศอาคุวจนนิกาสัทถามายากุเตนทุเวเตทุวิภูจะวิภูโตสหจันทนกามาเศธโจะกินนุคันทุนิคันทุจจะปนาโโองค์ปมัญโยจะเทวสูตัวจะมาตริจิตตเสนจะคันทพโหนโรราชาชโนสะโธ อาคูปัจาสิโขเจวติมพระรูสูริยวัชาสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพพาสหรา,าชุพิโมทมาณะอาภิการมุงพิกุนาสมิตติว่านังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาราสหาตัชากากรรมพระลัตตาลาอาคูปยาคาสหายาติพินายาติพิยามุนาทัตตลัทธาจะอากูนายคายาสันสินโนเอลาวโนมหานาโกโสภาคัสมิตติว่านัง เยนาคาลาเชสหัสหาติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามะชัดปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะเตสะนามังอภัยยันตทานาคาาชานามาสีสุปันนาโตเขมมะกาสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปาวะหายันตานาคาสุปันนาสารณะมังกสูพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุตทางอสุราสิตาพาต่อโลวาสวะเสตเตอิทิมันโตยะสันสิโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุรา ฐานะเวคาสาเวปจิติสุจิติจปะปหาราโทนมุติสหัสตจพาพระริงปุตตานางสัพเพเวโรชนามกะสันนายหิตวะพระริงเสนางราหุพัทโทมปาขมุงสามโยธานิพันธันเตพิขูนาสม,มิตติงว่านางังอาโปจะเทวาปทวีจจเตโชวายโยตถาขมุว่าลุนาวาลุนาเทวโสมุมจะยะสาสาสหมมิตาการุณากายิกาอาคูเทวายะสันสิโน ถาเสเตสถ้าศัธากายาสัพเพานานันตวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,นะวันนาวันโตยะสันสินโนโมทมานาอาภพกาโมพิขุนาสม,มิติงว่านางเวทูจเทวาสหริจอสมาจัทุเวยะมาจันทันสูปนิสาเทวาจันทาม,มาคุปุระกิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุรยาาิยะมาคุปุระกิตานะ นักขัดตานิปุรักคิตวาอาคุมันทวราหากาวะสุนางวาสโวเโสถโถสักโกปา,กาคาปุรินทัทโททัศเสดเดทศธากายาสเพนานานต่วันนิโนอทิทิมันโตชุติมันโตว,วานาวันโตยะสันสีนโมโทัมานา อภิกามุงพี่ขุนาสมิติงว่านางอาถาคูสาภูเทวาชาลามาคิสิขาริวาอาริทกาจะโรชาจะอุม,มาบุพพนิพาสีโนว่าลูนาสหธรรม,มาจจุตตาจาอเเชากาสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวสาวเนาสีโนาท่าเสเต,เตททศธากายาสาเพนาน,าน,านันตวะนิโนอีที่มันโตชุติมันโตวะนาวันโตยะส,สันสีโนโมทมานาอภิการมุงพี่ขุนาสมิตเองว่านาง สมานามหาสมานามนุษย์สามมนุษย์สุดมาคิดาปัทูสิกาอาคูอาคูมโงปัทูสิตาอัถาคูหะระโยเท,ทวาเยจารุหิติวาสีโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายยสันสีโนทัเสเตทศัพทากายาสเพนาน,าน,น,นันตวานิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันนาวันโตเยสันสีโนโมทามานาอภิกามุภิขุนาสมิตเตงว่นานังสุกกาัลาุมหาอารุณาอาคูเวคณะสาสหาโอทาตคายยหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามันตาหาลัคะชา มิสกาจายสันสีโนท่านายางอาคาปะชุนโนโยทิสาภิวัตติทัศเสเตทัศตากายาสเพนานันตวานิโนอีที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตย่สันสีโนโมทามนาอาภิกรมุภิกุนะสมิติงว่านังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายสันสีโนสัมพิตกามาละเศธะโชตินามาจะอาสวานิมนรติโนอาคูอาฐาคูปัลนิมิตาทัศเสตทัศตากายาสเพนานันตวานิโนอีที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตย่สันสีโนโมทามนาอาภิกามุ พี่กุณาสมมิติว่านางสัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนานันต่ว่านิโนนามนาวเยนาอคันชุงเยจันเยสัตทิสหะปวุทธชดปวุทธชาติมัคขีลังโอคตินนัมนาสวังทักเขโมฆะตะลังนาคังจันทังวะอาสิตาติดตังสุพรามาปะระมัโตจับปุตตาอิทิมัโตสหะ นางกุมารโรติโสจะโสปาคัสมิติมว่านังสหสพมโลกานางมหาพรหมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสันสิโสท่เศษทอิสลาอาภูปเจกวะสวัติโนเตสันจ่ามาชัตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสพพอภิการเตสินเทเทเวสพมมเกมาาเสนาภิการมิปัสสะกันนะหะสะมันทียังเอทักคันนาคันนหะทะพันทะลาเคนะพันธมันทุโว สมันตาปาริวาเลทะมาวมุจิทาโกจีนังอิติตัทธะมหาเสนโนกันนะหะเสนังอเปสัยยิปานินาตาระมหาหัจะสารามกัตตวานะเพระวังยะธาปวุสโกเมโคทนายันโตสาวิชุกโกตทาโสปัจจุทาวัตติสังขุทูอสยังวเสตัจจะสัพางอภิญญายะวะวกะิตวานาจะจักคุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวะเกาสาสเนระเตมารเสนาอาภิกันตาเตวิชานธทพิขาวเตจัก อาตามาโกรงสุตาวาพุทธศศา,าสนังวิตลาเคหิปะกามูเนสังโรมัมปิอิชยุงสัพเพวิสิตะสังฆามาพยาติตายสังสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติบทสวดจุลชัยยะปารกรน,นโมเมพุทธเตชะสารัตนาตายะธรรมิกาเตชปะปสิทธิปสีเท,ทวานาลายปะปะละ เมสุราสิทธิพรมาจะอินธาจะ,จะจะตุโลกาคัมภีรักขากาสมุทาภูตุงคังคาจาสะส,ะสะพัพสัลมะชัยยะประสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะเทนิเทณีอนอุทธิทอุทธทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะข้าคนละตนละนิสัยนิไลไาเสน,นะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีร่าโสตพีนาเคธน,นาคีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะ ทุนนิมิตาโรคีชยะชัยยะสิงคีสุธาทานามุขชาชัยยะชยยะว่าลุนนามุขสาตราชัยยะชัยยะจำปาทินาฆ่ากุลพันทกชยะชัยยะคัชชนนตุโรงสุการะผู้ชงสีหะพยักฆาทีปาชยะชัยยะว่าลุนนามุขยาตราชิตะชิตะเสนาลีปุตตะ ปุนาสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะทอลณีตะเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะทอละีสานตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกาลารัตยาพระวักเคชัยยะชัยยะว่าลุนนยักเคชัยยะชัยยะลักขเสศุลาผู้ชาเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมธทคณาชัยยะชัยยะราชาที่ราสัตชัยชัยยะชัยยะ ปัทวินสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหะโรหาเรนเทวาชัยยะชัยยะพระมาสุขสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิลุหะโกวิลูปะโคจันทิมาลาวีอินโทจะเวนเตยโยจักกุเวโลวะรุโนปิจัอักขิวายโยจักปาชุนโหกุมาโลทัตตารัตโกอัฐาละสะัก มหาเทวาสิทธิตาปัสสาวาทายโยอ,อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมพะวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังโคจะทัสปาโรจะชัยยะกลางเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีพะวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังขลัง ชโยปิพุทธะสิริมาโตอายังมาลัสสะจะปาปิมาโตปาราชโยอุโโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถาพรหมะขนาไมเหสีโนชโยปิพุทธะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปาปิมาโตปาราชโยอุโโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถาอินทคนามมเหสีโนชโยปิพุทธะสิริมโตอายังมาลัสะจะปาปิมาโตปาราชโยอุโโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยยะตถา เวะ์ขณาไมเหสีโนชัยโยปิพุทธศาสสิริมโตอายังมาลัสัจปาปีมตโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตาสุปันนะขณาไมเหสีโนชัยโยปิพุทธศาสสิริมโตอายังมาลัสัจปาปีมโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตานาคขณาไมเหสีโน ชยโยปิพุทธสักสิริมาโตอายังมาลสาสะจะปาปิมาโตปาราชายโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชายาตัยยะตถาสัพหมะฆนาไมเห็นสีโนชยันโตโพธิยาโมเดสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตว,วามวิชโยโหหิเชยียนสูเชยมังคาเลอปาร,ราชิตัตปลังเกสีเสบัทวิโภคาเลอภิเศเกสัพพุทธานังอัคขปโตปโมทติ สุนักขันตังสุมังคลังสุปภาพาตังสุอุติตังสุขโนสมุตโตจัสุยิธรรมพรมังจาริสุปัตกินากายกรรมังวาจารมังปัตถกินานปัตกินามโนกรรมังปณิเทเตปัตกินาปัตกินานเกตวานะละพันตะเตปัตกินีเพอเตอัทธตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธสาสะเนอโลคาสุขิตาโหทะสหะสพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวัสมิงฐาเน อธิคตาทีคายุกาสถาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพธาลักขันตุสัพะสตานังลักขันตุชีนนสาสะนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฐายุตากาเลปวัตสันตุวัสสังวัสสาวาลาหากาโลคาจุป,ปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพธากายาสุขังจิตะสุขังอรลหันตุยะถาละหัง อดสวดธรรมนิยามะสุดตังเอวัมเมสุดตังเอกังสมาย,ยังพระคาวาสาวัตที่ยังวิหาราติเชตาวานอนาคบินที่กัะอาลามีตัตะโคพระควาพิกขูอามันเตศิพิกาโวติพันธันเตติเตพ,พิกขูพระขวาตปัญจันโสสุงพระควาเอตถาวโจักอุปาทาวาพิกขเวตถาคตานางังอนุปาทาวาตถาคตานาง ทิตาวะสาทาตุธรรมะทิตตางธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตางตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมเนติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทเปติวิวาลติวิภัชติอุตตานีกโลติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวะพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมเณติอภิสัมพุชจรวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทถะเปติวิวาลติวิภาชติอุตานีกาโลติสัพเพสังขาราทุกขติอุปาทาวาพิกเวตาถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมานิยามตาสัพเพธรรมานันตาติตังตถาคตโต อภิสัมพุชติอภิสัมเณติอภิสัมพุชิตวะอภิสัมเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทถะเปติวิวาลติวิภาชติอุตานีกโลติสัพเพธรรมานันตาติอิทัมโมจักพะพวาอัตตมาเตพิขูพะพวาโตสภาสีตังอภินันทุนติบทสวดพันเตกาลตะคาถา อตีตังนานาวาค้าเมยะนำปฏิกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาัยและไม่พึงพาวงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทาตีตัมปะหีนันตังอปัจจันจะอนาคาตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยทำมังตัดท้าตัดท้าวิปัสสติอสังหีรังอสังขปังตังวินทามนุภาพรูขัยเย ผู้ใดเห็นทมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนค่อนแคนเขาควรพ่อพูดอาการเช่นนั้นไว้อัจเจวะกิจจะมาตะปังโกชัญญามรณนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นหฮีโนสังฆลันเตนะมหาเสนาามัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมจชุลาซึ่งเมเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาระเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตต่างมัตันที่ตัง ตังเวพันเทกะรัตโตติสันโตอาจิตคเตมุนิผู้มุนีผู้สงบย่อมเรียกกล่าวมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคัปัะเจเวขณะแปลสัพเพสังขาระอันิจจาสังขาญคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมมาอนันตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอ่าทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมะละนังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแน่แท้มาล้านะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาล้านะนังเมนนยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจีรัง,งร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตว,ญญปวิญญาณูขันต์ปราศจากวิญญาณฉุนโทอาทิเสสติปัทวิง อันเขาทิ้งเสียแล้วจะนอนทับซึ่งแผ่นดินกลิงขลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิลันถังหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จาวัตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทะวายะทรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป,ปธรรมดาอุปปชิตาวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปสโมสุขโขความเข้าไประงับ ระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตามะรันติจักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มลิงสุจากมาริสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายแต่เทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัธถิเมเอทางสสโยสังัยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกรมมังสัพเพหิ พระเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวะสมิงถานีอาิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุมาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสัเพยาติกาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสัเพปิสาสเพยาขาสัพเพเปตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุจันตุสัเพอาจาริ ยุปัจชายะสุกิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพนักขัตตาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพสามาสามะสามะตินางสมิชนตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควานนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะควา ตติทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารลวาสินีนถุเปคะเลโพธิคะเลตตหิงตตหิงตาธรรมธาเนนะพระวันตุบูชิตาโสถิงกกโลนเตทะวิหารลมันทะเลเทราจะมัชานาวกาศจะพิกาโวสารามิกา มานาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิฆมาจะอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจันทสัมภวาสังเสรชาตาอัฐวะปปาติกานิจานิกัางธรรมมาวรางปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสกลนตุสังขยังธาตุจิลังสถังธรรมโมธรรมัถลราจปุคละสังโคโหตุสมัคโควาฏายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสันธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมมีอริยปเวทิเต ปะสันนาผลตุสัพเพปิปานิโนพุทธาสาสะเนสัมมาทารังประเวชันโตกาเลเทวประวัสตุุทิงภาวายาสตานังสมิทังเนตุเมทานีมาตาปิตาจะอัตละชังนิจังลักขันตุนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสพัพพทาเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตาชนิดทุกขพยาปาฏตาชนิพยาโสกปตฏตาชนิดโสกาโหตุสพเพปิปานิโนโอเอตาว,าวตาจะมเมหิสัมปตงังปิณยาสัมปตงังสพเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทานังท่ทันตุสัตทายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิลตาโหตุคันฉันตุทเทว,วตาคตาสุมาคลาคาถา โหตุสัพพังสมังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสดีโหตุนิรันตะลังโหตุสัพพังสมังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพภธรรมานุภาเวนะโสดีโหตุนิรันตะลังโหตุสัพพังสมังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพภสังฆานุภาเวนะสัทธาโสดีโหตุนิรันตะลังสัพเพพุทธาปรปตตาปะเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะลักขังพันธามีสัพโสสัพเพพุทธาปรปตตาปะเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจัดเตชนะละขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจเกนนันจะยังพลังอรหันตานันจัดเตชนะละขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจเกนนันจะยังพลังอรหันตานันจัดเตชนะละขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจเกนนันจะยังพลังอรหันตานันจัดเตชนะละขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจเกนนันจะยังพลังอรหันตานันจัดเตชนะละขังพันธามีสัพพโสสัพเพพุทธาปราปทาปเจเกนนันจะยัง ยังพลังอาหารตานันจเตเชนาละขังพันธามิสสะพโสสัพเพพุทธ,ธาปะาะปะตาปเจแกนันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนาละขังพันธามิสัพโส ด้วยอานาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัรยายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอนมกล้าอุทิศวายเป็นพระราชกุศนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชาชนนีพันปีหลวงผู้สเสด็จสู่สวรรค์คาลายัยขออนี้สงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายใดๆทั้งปวงทั้งหลายให้มีแหล่งรายได้อันสุดจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยาก,ยากจนขอย่ได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้ปรดเระสิทธิ์ปศาสตร์พรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่30อมูลเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและริทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาาทุกเ mm -hmm.